สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้คือผมเนี่ยนะจะพาทุกคนเนี่ยนะพามาเล่นเกมเลี้ยงเด็กนั่นเองนะผมอ่า อ่า ดูดิว่าเด็กเด็กอยากจะทำอะไรอ่าเด็กต้องการเสื้อผ้านะผมอ่าเลือกเสื้อผ้าให้เขา อ่า สวมนี่ให้ด้วยอืมงามแท้ เฮ้ยจะเปลี่ยนไปอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ใส่ถุงเท้าด้วยเพื่อความสวย อ่าเสร็จแล้ว ไอเด็กคนนี้ต้องการสวมเสื้อผ้านะผมอ่าเลือกเสื้อผ้าอะไรให้เขาดี เขาบอก no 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 นะผมแล้วก็เอาเสื้อผ้า อันนี้นะ ไอเสื้อผ้านี้เหมาะกับผู้ชาย อ่า สวมถุงเท้า อ่าสำเร็จ แล้วก็เด็กคนนี้ อ่า อ่าเดี๋ยว อ้าว ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ อ่าอ๋อเด็กผู้หญิงคนนี้นี่ อ่า สวมแพมเพิร์สให้ลูกเอาแป้งมาทานะผม อ่าดื่มนมนะผม อ่าให้ลูกเล่น ให้ลูกเล่นของเล่นนะผม แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดปากให้น้องเขานะครับผม เอาจุกนมใส่ อ่า แค่นี้ก็น่าจะเป็นอาเสร็จสิ้นนะผมอ่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม